ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมเอาพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อผู้ใดอยากได้งัวงามเกรดสูงๆขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องจากคอกของพ่อสิทธิ์ฟาร์มเนาะมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายคู่หลายโคมเลยเด้อครับโดยเฉพาะแม่ลูกเทพนะครับเนาะหมู่ใหญ่ๆทางพุ่นก็หลายเด้อครับพี่น้องครับจังสีผ้ากันยางไปเบิ้งนะครับเนาะ อ่าพิกัดของคอกของพ่อสิทธิ์เด้อครับพี่น้องครับก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็อยู่หน้าคอกมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกเลือดร้อยเด้อครับพี่น้องครับก็มีมาให้อยู่ เอฟ สาม ก็มีให้นะครับแล้วก็อีกคู่นึงที่เป็นที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ใหญ่ๆนี่เพิ่นมีลูกเทพตัวนึงนะครับเด้อมันไปเล่นน้ำมูอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเอาก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮามากับ ของงามๆสวยๆคือเก่าครับผม
ครับผม
เอาจัดเต็มนะครับสองได้สามกับล่อล่อก่อนครับมันมีอยู่คู่หนึ่งแต่ล่อรุ่นรุ่นตัวทองครับผม
โอ้ครับ
ครับผมพิกัดฟาร์มเฮาครับอยู่ที่บ้านโนนแต่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
อ่ะ ครับอ่ะมื้อนี้วัน
เอาคมแรกครับอาจารย์
มื้อนี้วันเสาร์ที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับผม
เอาตัวแรกเบอร์หนึ่งอยู่ไสครับ
เอานี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเด้อให้เพิ่นเอา
ลูกตัวผู้
อ่ะคู่นี้แหละครับพี่น้องครับกับแม่ลูกเทพตัวอยู่ต้นคลิปนี่แหละครับผม
ครับผม
เออเป็นลูกตัวผู้นะครับแต่ว่าสีแดงแดงงามๆนะครับเนาะนี่แหละเอาผู้ใดเห็นเห็นว่าชัดนะครับพี่น้องครับจังจังมาเบิ่งกดขึ้นมาเบิ่งตอนนี้
ครับผม ครับ
ตัวนี้ลูกผู้จักเดือนลูกพอใด
ลูกประมาณสี่เดือนเคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งสี่เดือน
ครับผม
แม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ทองว่างครับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
แม่ใส่ร้อยสี่สิบบวกแม่ท้องว่างอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับงัวกับบ่น่าจะมีตำหนิอย่างเนาะคู่นี้เนาะ
บ่มีครับผม
นี่งามๆนี่แหละครับใส่ร้อยสี่สิบแม่ลูกคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทครับผม
อ่ะสามหมื่นสาม
ครับผม
ต่อรองเอาแล้วก็
ส่งฟรีอีสาน
อยู่นี่ส่งฟรีอีสานทุกทุกโตนะครับเด้อ
ครับผม ครับทุกตัวเลย
นี่ส่งฟรีอีสานสุดโตนะครับเนาะ เดี๋ยวเป็นของกันลูกนี่บักงามเลยเด้อผู้ใดอยากได้พอพันธุ์เป็นพอพันธุ์นะครับพี่น้อง
นี่ครับ
เออนี่นะครับเนาะ นี่
เดี๋ยวนะครับ
นะครับเดี๋ยวให้ปลดลูกออกจากแม่กันนะครับพี่น้องอึ๊บ เออ อยากได้นี่นี่นี่ นี่นะครับพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่เบิ่งเอา ลองเห็นชัดบ่นะครับ
เอาเบิ่งลูกเพิ่นครับบัดนี้
อ่ะนี่เด้อครับ เออนี่
มันฮ้อนครับวันนี้อากาศ
นี่เด้อครับพี่น้องอ่ะทางนี้ลูกมา เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกเด้อครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องงัวหน่อยมันหลายนะครับ เออนี่นี่นี่ชุดนี้สามหมื่นสามพี่น้องครับ
ครับผม
ต่อรองเอาทรงฟรีทั่วอีสานลูกบักยางงามนี่แหละ
ลูกแดงดีครับผม
สีแดงน้ำหมากแดงจนได้ค้ำเลยพี่น้องครับ
ครับ
นอกต่างๆนี่แหละ ขนกับงามๆเออนี่โอเคอ่ะเบิ่งมุมนี่นะครับพี่น้อง นี่เอาหางใหญ่ๆนะครับ เอา อ่ะต่อรองไหนงวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
หัวลูกแรกนะครับตอนนี้ แม่นครับ
อ่ะตำนี้บ่มีดอกพี่น้องตำนี้อ่ามีหม่องไหนสิบอกเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะเบื้องหน้าตา นะครับ นี่ เออนี่นี่นี่ ทางนี้ยังสีชัดนะครับอ่ะ คู่แรกเบอร์ที่สองครับ
ครับเอาแม่หัวโลนนะครับ
เอาแม่หัวโล้นนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งหมูนั่นยังไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม แม่นครับ
อ่ะแม่ อ่าแม่ลูกทางปุ่นจังไปเบิ้งกันนะครับ เบอร์ที่สอง
อันนี้ครับ
พอพัดใหญ่กับมีเด้อพี่น้องครับ นี่ อ่ะเบอร์ที่สองเอาโอ้ยนอนสำบายลูกตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับผม
ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ
ผม
อ่าลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ
เออเอาแม่อวยหัวไปทางพี่ครับ
มามา
อ่ะ อ่ะลูกตัวแม่ลูกงามนี่แหละ
ครับผม ลูกเก็บสามหนึ่งครับ
แม่ แม่รุ่นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องลูก
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง จักเดือนแล้วครับ
ได้สิจะเข้าเดือนครับ
จากเขาเดือนหนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อ่ะ นี่นะครับ แม่สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบบวกไปหาสี่หาครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบได้เด้อพี่น้องครับ
ครับผมบวกลบครับ
งวดลูกแรกเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
คู่นี้สี่หมื่นห้าเด้อพี่น้องครับเอาต่อเอาผู้ใดจะได้เกรดงามๆหล่นธรรมชาติเด้อครับแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับผม แม่นครับงวดลูกแรกครับ
งวดลูกแรกเอาลูกเทพได้ล่ะครับผม เอา นี่นะครับเอาเบื้องหน้าใส่กันเอาเห็นชัดบ่แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ครับ
นะครับ เออนี่เอาเบื้องหน้าใส่กันชัดๆเออ
แม่สดดีครับผม
แม่สดดีอ่ะแต่สียางออมให้เบื้อง นะครับดู ชัดๆนะครับเป็นงัวบดนะครับ อ่ะเบื้องทางถ่ายใส่กันนะครับ นี่ นมบดติงดอกพี่น้องครับ
นมงามดีครับหัวนมหน่อยดีครับตัวนี้
เออ อ่ะเบิ่งเห็นเบื้องท้ายยางครับพี่น้องครับวันนี้ตำหนิบ่มีเด้อครับเด้อ เออเออนี่นะครับ
มามา
อ่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวเด้อเอาเดินเดิน ให้เบื้องหางเดี๋ยวสิพาเบื้องด้านขวาของแม่เพิ่น นะครับเอ้านี่ละ พี่น้องเห็นสัตว์บ่เดี๋ยวเด้อ เอาไปลูกเอออ่ะนี่ละสี่หมื่นหาต่อเอาครับสองเบอร์เลยพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์ที่สามด้วยพี่น้องเด้อนี่นะว่าสี่
เอาบ่บ่เลี่ยงตามลำดับปานใดนะครับเอา
เออ
ตามความสะดวกครับ
เอาตามความสะดวกครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์ที่สามนะครับเนาะ อ่ะ เราจะพาดูเบอร์ที่สามนะครับข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวให้เป็นออกมาให้ นะครับ เอออ่ะ เบิ้งสาดสาดไป โอเคอ่ะ นี่ ตัวนี้แม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกตัวแม่งามๆนี่แหละครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ่งที่ละตัวก็ได้ครับ อ่ะมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด อันนี้ลูกไอ้แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบเกือบสี่ห้าแล้วครับ
อ่างๆเลยเด้อครับพี่น้องใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องว่าอ่างๆนะครับเนาะ
แม่นครับหัวอ่าง ครับ ครับ
ลูกตัวแม่ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ลูกวีโก้ครับประมาณสี่เดือนครับ
ลูกวีโก้ประมาณสี่เดือนเด้อครับเด้อเบิ่งแม่
ครับผม เบิ่งแม่ก่อนครับ
แม่ทับไปครับนี่
แม่ทับได้จะสี่สิบมือแล้วครับรอรอตรวจท้องครับผม
โอ้แล้วตัวท้องตัวนี้
แม่นครับผม
นะครับจริงๆมันตัวใดเด้อ
ทับเคฟสามหนึ่งแม่นครับ
จริงๆตัวใดเหรอเด้อพี่น้อง
หมอบ่ว่างครับวันนี้
อันนี้หมอนัดหมอมาแล้วว่าซั่นแหละแต่ว่าหมอบ่ว่างนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เออเอาลูกจังไปเบิ่งกันคูนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หาหมื่นห้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นห้าเด้อครับพุ่นลูกอยู่ทางพุ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวผมทยางอ้อมให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม เดี๋ยวจังเบิ่งลูกครับ ครับ
ห้าหมื่นห้าคือสองรุ่นสามนะครับ นี่นะครับพี่น้องเด้อ อ่ะสองรุ่นสาม ห้าหมื่นห้าเดี๋ยวเอาลูกมาทางพี่ครับเออ เออโอเคนี่ นี่นะครับห้าหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมอยากได้เกรดงามๆกลับมาเอาเป็นงัวโบดนะครับเนาะเอาเพิ่งหน้าตาเทียบกันอันนี้คืองัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ครับผม
แม่ก็ใส่ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้นะครับพี่น้องลูกตัวยาวๆนะครับเนาะ เออ นี่
วันนี้
นี่นะครับ
เด็กหน่อยหลายเป็นพิเศษนะครับ
อ่ะเบิ่งเอาเด็กน้อยหลายพี่น้องมันเปลี่ยนน้ำกันอยู่ นะครับอ่ะมาเลือกเบิ่งเอา เออยืนอยู่นิ่งๆนี่ทุกสิท้ายให้เบิ่งชัดๆนะครับ เออมาลูกมา นี่ นี่นะครับ ไปแล้วเออนี่เบิ่งถ่ายงานน้ำกันเนาะ ปูใหญ่ นี่ ตำนี้บ่มีดอกครับผมเอาเบื้องหน้าใส่กันพี่น้องเออจอดกันลูกเป็นทุกติดถ่ายให้ดูชัดๆนี่
ครับผม
หาหมื่นหาเนาะ
ครับ
อ่ะอ่ะเบื้องมุมนี่นะครับ อาจจะท่องไปแล้วล่ะพี่น้องเอาเบื้อง ด้านหลังบ่นี่ นี่นะครับ ดูชัดๆนี่ย้ำอยู่น้ำกันพี่น้องครับ เออตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะส่งฟรีทั่วอีสานต่อรองได้ผู้ใดอยากได้ของงามๆเกรดดีๆขึ้นมาอีกนะครับเนาะก็มาเบิ่งเอา
ส่งให้ฟรีเลยครับผม
งัวใหญ่ๆอ่ะส่งฟรีทั่วอีสานเดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ เออ
ต่อไปเป็นจุ่มนั่นเลยครับ
เดี๋ยวสิพาพาไปเบิ่งจุ่มนี่เด้อครับพี่น้องครับ เอาจุ่มนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับเดี๋ยวจะมาเบิ่ง
ครับ
นะครับเนาะ จุ่มนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับหนาคอกมีเลือดลอยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเอาคู่ใดนะครับเนาะ เออ
เอาคู่นี้เลยครับ
คู่ใดคู่นี้เนาะ
คู่นี้ครับครับผม
เออคู่นี้คู่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องคู่นี้ถือว่าเป็นที่เด็ดได้เด้อครับแม่ลูกลูกนี่ย่างงามแม่นี่ใส่ร้อยห้าสิบบวกได้มั้งตัวนี้
ครับ ครับ หนาหนาตันตันเลยครับ
ย่างหนา ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกสองครับตัวนี้
ลูกที่สองเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกลูกของเพิ่นนี่ลูกพ่อใดครับ
ลูกจัมโบ้ครับผม
จังเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าผมบ่อยากย่างไปทางพุ่นมันสิย้อนแสงว่าเฮาเบิ่งแม่ก่อนเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่ง
ครับ
ลูกตัวที่สองนะครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบกว่าแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ
จัมโบ้เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกบัดนี้เงาหางบักใหญ่ เออเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานนะครับพี่น้องครับ แหม่ย่างเด็ดเลยพี่น้องบ่รู้ว่าสิเห็นบ่เห็นเด้ออ้าวมืดนะครับ อ่ะลูกจัมโบ้จักเดือนเหรอครับนี่
สี่เดือนเดือนเดียวครับผม
สี่เดือนเดียวท่านได้ถึงเดือนนะครับเนาะ
ครับผม หลังกำลังสิแตกเลยครับ
เออเดี๋ยวนะผมสิอะไรเมียทั้งหมดกันหลังกำลังแตกนะครับ
ครับผม
นี่ เออที่เดือนเดียว
ครับ
นี่เบื้องท้ายพี่น้องครับ อ่ะ แต่เดี๋ยวสิรอลูกมาทางพี่ก่อนพี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆเออไล่ลูกมาทางนี้มันไก่พด เออนี่นี่นี่เอาครูนี่เทพเทพนี่ เออ เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวได้ใจเย็นๆเด้อผู้ใดเบิ้งยกอะไรบุญชูท่านถามราคาซื่อๆนี่มันท่านได้เฮี้ยงกันนะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องสิอ่านราคาบ่ออกบ่มีหยังดอก ลูกมันงามไม่ดีตัวนี้ อันนี้เบิ้งแมวชัดๆเออ เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นหกพันบาทครับผม
คู่นี้ห้าหมื่นหกเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาแม่เดินไปทางพุ่นลูกแม่ไปเออเอาลูกมาป่ะนี่ เออ เดี๋ยวเด้อ
เด็กหน่อยหลายครับมื้อนี้
เดี๋ยวเด้อ เอามาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องครับพุ่น
แม่นครับผม
ตัวนี้งามไม่หลีเดี๋ยวเดี๋ยวสิน้ำเบิ้งลูกไห้มึงสิเลียนไปใส่มานี่กันนะเออมันสู้กับเมื่อยเดี๋ยวดิอึ๊บนี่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 
คุณครับ
นี่ตัวนี้ลูกงามยืนสวยๆ
ทายืนปัน ฝึกไว้ครับ
ลูกตัวแม่ลูกของจัมโบ้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะจัมโบ้เดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลัง
หลังเบื้องหลังห้องหลังเพิ่นอาจารย์
ห้าหมื่นหกเบิ้งร่องหลังไหมพี่น้องครับตัวนี้เด็ดเด้อครับเด้อ นี่เบิ้งเงาหางเป็นงัวโบดนะครับ อ่ะ ตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ นะครับ นี่ เด้อเห็นชัดบ่ล่ะ อ่ะ อ่ะพี่น้องครับมาเบิ้งเอาอีกแต่ว่าคูนี่งามเด็ดผู้ใดเด้งมวยใหญ่นะครับเนาะ คูต่อไปครับ
เอานี่ครับ
เออเดี๋ยวจะเอาคูนี้
เอาเบื้องแม่ก่อนครับนี่
อันนี้เป็นแม่ลูกมันบ่
แม่ลูกครับผม
ลูกมันตัวไหนเนาะเดี๋ยวเด้อ
ลูกตัวนี้ครับ
พาเบิ้ง
ตัวสีแดงๆ
อันนี้เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลูกแดงเข้มในต้นพี่น้อง
นี่ลูกเพิ่น
เอออ่ะจอดวะนี่ เอออยู่ตรงงามบางสิเนี่ยแม่เนาะ ตัวนี้ลูกจักเดือนละครับ
ลูกประมาณสามถึงสี่เดือนครับผม
สามถึงสี่เดือนลูกพ่อใด
ลูกแจ็คพอตครับผม
แจ็คพอตแม่ท้องไปครับนี่
แม่ทองว่างขึ้นเมื่อนี้ครับนี่
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบอยู่หรอครับ
ร้อยห้าสิบคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ครับผม คู่นี้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
อ่ะคู่นี้สี่หมื่นเก้านะครับแม่ลูกเทพเทพลูกอ่า
ครับลูกสีแดงดีเลย
แดงเข้มนี่แหละครับผมแม่ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
อันนี้แม่กำลังไงเป็นสัตว์ด้วยครับพี่น้อง อ่ะใส่เบื้องหน้าตาใส่กันเทียบกันนะครับเนาะ นี่ คมใหญ่บดเข้ม
เครื่องเพิ่นบวมๆครับมื้อนี้
เออ กำลังขึ้นอยู่ว่าพี่น้องครับ
แม่นครับแต่บ่ทันชัด
อ่ะหมกผูนี่วนอยู่ได้เมื่อกี้
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอามาเอาคูนี่สี่หมื่นเก้าต่อเด้อครับเด้อ
ครับผม
เอานี่ อันนี้คือง้อใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ คู่บักใหญ่คมบักใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่แหละจุ่มนี่แหละพี่น้องมาเลือกเอา นี่คู่ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นแม่สาวครับผม
แม่สาว
แพ็กสามเลยครับ
สองสามตัวติ
แม่นครับผมอยู่จุ่มนี่แหละ
เดี๋ยวนะ <laughs> มันจะจุ่มนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเด้อสามตัวว่าสาวสามตัวนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
นี่ลูกตัวน้อยๆนี่พี่น้องเออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพุ่นครับพุ่นพุ่น
ตัวน้อยๆบ่อยู่น้ำแม่เจ้าของโอ้สามตัวนี่เนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวสามตัว
ครับผม
ลูกพอได้แน่ครับ
ตัวบ่ชัดเจนทั้งสามเลยครับผม
อันนี้บ่ชัดเจนทั้งสาม
น่าจะเป็นลูกหลอดแล้วครับ เอาตามความจริงรถ
เป็น เอาตัวใหญ่นี่อายุประมาณเท่าไหร่นี่
ประมาณขวบเศษครับ
ประมาณขวบตัวแดงพุ่นทั้งพุ่นล่ะ
ครับ สูสีกันแหละครับผม
ประมาณขวบตัวน้อยนี่ล่ะ
ตัวหน่อยประมาณห้าเดือนครับ
ประมาณหาเดือนตัวแม่เหมือนเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่าหมูแดงๆตัวใหญ่ๆนี่สูงร้อยสามสิบบวกแล้วเด้อครับ
แม่นครับผม
เออเอาชุดนี้เท่าไหร่ครับสามตัว
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
ชุดนี้หาหมื่นหาได้งัวสาวสามตัวแดงโบดงามเลยแหละครับ
แม่นครับ มันอยู่น้ำกันเอาไปน้ำกันเลยครับ
มัน นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งด้านข้างเบิ้งตัวนี้งามนะครับเด้อแดงเข้ม นะครับ เออ นี่เดี๋ยวสิไล่ไอ้ตัวนั้นมาให้เบิ้งนะครับผู้ใดมักแดงเข้มๆหนาๆก็ตัวทั้งเออนี่นี่นี่ตัวนี้ครับพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับเนาะแดงเข้ม นี่หามื่นหาได้สามตัวนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ ตัวใหญ่เออ
นั่นครับ
นี่นี่นี่ชุดนี้เอา นี่หามื่นหาได้พี่น้องครับ เอาเห็นชัดบ่ล่ะตัวนี้บดน่าจะรุ่นธรรมชาติพร้อมตัวนี้
ครับ
ใหญ่ๆ
ตัวนี้หล่นธรรมชาติอีกสองตัวยังไม่ทันเห็ดเขานะครับ
อ่าสองตัวนี้ท่านเห็ดเขาตัวนี้แดงเข้มนะครับเด้อ
ครับผม แดงเข้มครับ
อ่าเดี๋ยวเบื้องไร้ข่างนะครับเนาะนี่มันตัวใหญ่เลยพี่น้องครับสามตัวนี้ หาหมื่นหาชุดนี้สามตัวงัวสาว
ครับ อยู่น้ำกันเอาไปน้ำกันเลยครับ
เออไปด้วยกันเลยนะครับเนาะ
ครับ ผู้ใดอยากแยกก็ได้ครับผม
อยากแยกเป็นโตถามมาเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นลูกผูตัวผูครับผม
อ่ะผูใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ผูนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอา
ตัวนี้เพิ่งรุดจองมาครับผม
โอ้ตัวนี้รุดจองมาสั่นพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่หูใหญ่ๆนี่แหละครับผม เออ เอามาเบิ่งเอา
ครับ
ตัวนี้หูใหญ่งงว่าอายุเท่าไหร่ครับนี่
ว่าสองปีกว่านะครับ
งอประมาณสองปีกว่านะครับหนอกต่างๆตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ครับ
มันเป็นลูกพ่อใดนี่
ลูกเคหกแปดครับผม
ลูก เค เอฟ หกแปดย่างตันเลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
สูงในร้อยห้าสิบห้าน่าจะได้เนาะ
หาที่หาบวกครับ
ห้าสิบห้าบวก อ่ะตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
ตัวนี้หาหมื่นหาเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะอยากได้มาเอาต่อได้อีกเดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆสำหรับผู้มักง้อใหญ่ผู้จูงมันสูงร้อยเจ็ดสิบเด้อครับพี่น้องเทียบเทียบเบิ่งเอากับงัวเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นอกสังตั้งเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ นี่แข้งขาบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะเบิ่งเอา หัวหูหูพร้อมนะครับ
หูครับผมเชื่อง
หัวหูถึงเชียงมันมันตัวแม่นั่นอยู่ด้วยเมื่อกี้
ครับผม
นะครับไข่สองนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งขาหลังนะครับเนาะ
มึงถ่ายว่ามันรถถังครับ
นี่ถ่ายปันรถถังขาหลังบักใหญ่ครับผม หางลำๆนะครับจุดที่ลากดิน อ่ะเบิ้งถ่ายเบิ้งไข่นะครับพี่น้อง อ่ะ นี่
เพิ่นจำไว้แล้วเพิ่นบ่มาเอาครับอาจารย์
โอ้
แม่นครับ
อ่ะเบิ้งถ่ายยางเบิ้งทางใส่ครับอันนี้ใส่ไปเลยอ่ะ นี่นะครับพี่น้อง นี่เบิ้งถ่ายบักใหญ่ นี่ นี่แหละครับผมอ๋อจากได้หาเมื่อนหาต่อเอา
ครับ
เอออ่ะ นี่เบิ้งมุมนี่ อ่ะ
เชื่องเชื่องครับผม
ถึงเชื่องตัวต่อไปครับ
ต่อไปในขอกบ้านเลยครับผม
ต่อไปอยู่ในคอกนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งเลือดลอยกับ
ครับผม
เอฟ สาม มาสั่นละครับ
แมนครับผมงามๆเลย
เอานี่แหละครับพี่น้องกะสิพามาเบิ้งชุดอ่างวดเลือดลอยสามแม่ลูกเด้อครับพี่น้องอ่าอันนี้เป็นพี่สาวของของตัวน้อยๆนี่เด้อครับ
แมนครับผม
เออเป็นพี่สาวนะครับพี่น้องแม่นี่กับแม่บักใหญ่ เลือดลอยนี่เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบครับ
ตัวน้อยเป็นตัวผู้นี่
ครับ
อ่าเป็นพอพันธุ์ได้เลยเด้อพี่น้องผู้ใด
ครับผมสายวีแปดครับผม
ลูกวีแปดหมดเลยมันบ่
แมนครับทั้งเอียดทั้งเงินน้องเลยครับ
เอกสารมีใบมีครบเอาตัวนี้จะจักเดือนตัวพี่สาวนี่
ครับ ตัวพี่สาวนี่ได้สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับพี่น้องครับลูกวีแปด
แมนครับผม ครับ
อ่าสี่แปดทับแปดนะครับพี่น้องครับนี่นี่เดี๋ยวให้เบิ้งทรงลูกตัวผู้ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับผม
อ้าวนี่ดอกคอกไม้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
อันนี้ออกได้เดือนเมื่อวานครับ
อันนี้เดือนหนึ่งก็อีกหมู่วันก็อีกมือหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมากับหน้าขวดพอพันเดี๋ยวให้เบิ้งทรงยืนตัวนี้นะครับพี่น้องเงาหางบักไงหลังแตกๆเลยล่ะครับผม
ครับผม ครับ
เออนี่เบิ้งเงาหางเบิ้งร่องหลังของลูกตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ แม่นี่สูงร้อยห้าสิบกว่าผุนเด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกลูกยักษ์โตแล้วครับแม่นี่
ลูกแต่แต่เห็นอยู่นี่สี่สามสามตัวครับ
สามตัวนะครับ
แมนครับ
ตัวสิไปตัวที่สี่ขันมันนั่นเนาะ
ครับ
มันมันมีลูกตัวหนึ่งอีกมันบ่
แมนแมนครับ
โอ้นะครับ
แต่เห็นเห็นผมเห็นอยู่นี่สามตัวครับ
ครับ แม่มันสูงร้อยห้าสิบกว่าบัดนี้ตัวนี้ก็ติดร้อยสี่สิบได้เด้อพี่น้องตัวตัวลูกสาวนี่
แมนครับผม
นี่นะครับเอาเบิ้งตัวนี้นะครับเนาะ
ต้องถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับ
เออนี่นะครับนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับอันนี้ตัวแม่
แมนครับ
เดี๋ยวจังไงไปฟังราคารวมเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งรายละเอียดงัวกันพี่น้องนี่ตัวนี้เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวบักหนาเด้อครับพี่น้องครับ ตัวย่างหนานะครับเนาะเออ นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับสิเปิด
งัว งัวเพิ่งออกคอกครับผม
สิเปิด สิเปิดชุดสามผู้ใดอยากแยกจังถามเอาเด้อครับอยากจองตัวผู้หรืออยากได้งัวสาวตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผม แมนครับ
นี่ถ่ายย่างเต็มนะครับพี่น้อง
เต็มทุกตัวเลยครับ
ตำนี้บ่มีดอกครับผม เดี๋ยวให้พอเราไหลหัวหน่อยมาก่อนนะครับเอาชุด
เพิ่งออกคอกไหม
อันนี้เพิ่งออกของไม่ได้พี่น้องอาจจะแลนจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่แม่มันตัวบักไงเอาชุดชุดเลือดร้อยสามตัวนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
แสนเก้าพี่น้องครับได้บักไงเด้อครับพี่น้องเด้อแสนเก้า
ครับผม จะแม่นตะก้อนนี่ได้ตะโตแม่ครับ
กำลังว่าแตะก้อนนี่ได้แต่ตัวแม่
ครับอีกสองตัวบ่ได้
ตัวนี้นี่หนอกย่างตั้งหลังย่างแตกนะครับเบิ้งแม่บักไงเลยเด้อพี่น้องครับแสนเก้าเอกสารมีครบ
ครับ ครับผม ครับ
นี่เบิ้งแม่เพิ่นนะครับบักเงาบักไงเออนี่เบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ ตำนี้ไม่มีนี่แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับ เออ เอาผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะครับเนาะ นี่ชุดนี้แหละครับแสนเก้าต่อรองเอานะครับพี่น้องครับ
ลูกเพิ่นนี่
เออ
ยืนปานจัดท่าได้ครับ
นี่แม่ใส่ร้อยห้าสิบกว่าลูกนี่ตัวสาวเนี่ยก็ใส่ร้อยสี่สิบบวกบวกแล้วละมั้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้นะครับเนาะ ลูกนี่ยืนเดี๋ยวได้อยากเห็นจะชัด นะพี่น้องนี่นี่เบิ้งมุมนี่อ่ะเบิ้งเล็บนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บ เบิ้งแข้งเบิ้งขาของแม่มันนะครับพี่น้องเออนี่นะครับ ถ่ายแบบไงเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บด้วยพี่น้องครับเบิ้งชัดๆอ่ะเล็บบ่มีปัญหา
ตัวใหญ่นะครับใส่รถถังนะครับ
ใส่รถถังให้ดีพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่มันนะครับเนาะนี่เบิ้งแผ่นหลัง ของแม่นะครับพี่น้องครับเอออ่ะ นี่ชัดไปพี่น้องก็เบิ่งอีกเด้อแสนเก้านี่พอเอาครับ
เน้นชมตัวจริงครับผม
นี่ ตะกี้แสนเก้าเดี๋ยวจะแม่สาวนี่แหละ
แม่นครับ
ตัวนี้กับบักง่ายเด้อครับพี่น้องผู้ได้หาเดือดร้อยยุ่ย่ำมาเอกสารครบเอา
<laughs> ครับ
ดูมุมกว้างๆให้เห็นสามแม่ลูกนะครับเนาะ มาเลือกเอา
ครับผม
นะครับเอาเบิ้งสัตว์โดนๆจักหน่อยครับชุดนี้ ตอนนี้บ่มีอย่างหรอกครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับ อ่ะจับได้บ่ได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาจุงยางให้เบิ่งก็ได้ตัวลูกสาวเพิ่น นะครับ เอาชุดนี้ก็งามอ่ะ นี่แหละ มักทรงตัวนี้พี่น้องทรงลูกนี่ยืนดีดียืนปันงูจงอางครับผม นี่อยากจะจองตัวลูกตัวน้อยไปเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
อันนี้ครับ
นี่ นี่ตัวลูกตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ โอเคอ่ะ นี่แหละครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับ เอามักตัวใดมักชุดใดพี่น้องเบิ่งเอา เอาเลือดร้อยคอกพอสิทธิ์ก็มีให้อยู่ชุดหนึ่งอยากจะแยกตัวใดถามเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม แม่นครับ
กะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ